สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาหามิมอีกวันครับผม ก็เช่นเคย ให้พ่อขึ้น เพราะมันสูงนะครับ
อยู่บนต้นคอย
<laughs> นี่ต้นไข่ครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าหัวน้ำจะใหญ่หรือเปล่า สมกับที่เหนื่อยขึ้นไปเอาไหมนะครับ ยังครบตีผึ้งนะครับ
โดนควันไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับผมคงไม่เหมือนเพราะว่าล้างแล้วนะครับ ส่วนน้ำหัวน้ำอยู่ข้างบนเต็มเลยครับ เดี๋ยวขอตัดนะครับผม อยู่สูงยอดข่อยนะครับผม แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ขอกันครับผม ไฟดับนะ <laughs> ต้องดึงหน้ากากลงนะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานเนอะ
ทำไม หัวน้ำก็ปิดตาเนี่ย
หัวน้ำสวยอยู่เนอะ
สวยครับผม
นี่ครับผมหัวน้ำนะฮะ สวยจัดครับผม ว่าเห็นไหมเนี่ย
ชูหน่อย นั่นแหละแป๊บนึงแป๊บนึง
เหนียวหนึบเลยนะครับ ก็ใหญ่ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอารังไว้นี่นะครับผม ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวาน <laughs> นี่หยอดแถวเนี้ยน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ แต่นี่มีอยู่สันบนก็โอเคครับผม แต่แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับผม ตัวอ่อนไม่มีแล้ว เหลือแต่มิ้มตัวผู้ตรงนี้หน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดพาดไว้อย่างเก่ามัน ไปครับ โน่นครับผม ก็เอารังไว้ ขอแต่หัวน้ำอย่างเดียว โอ้โห งามโปด ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ช่องพี่มิวด้วยนะครับผมไปดูกันได้นะครับผมมีเมื่อวานผมไปตีมิโมโทนหน่อยสูงลิบเลยนะครับ พิมพ์ไปที่ YAYOE ก็เจอพี่มิวแล้วนะครับผมโลโก้เป็น YAYOE นะฮะสีฟ้าๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มีหลายๆท่านถามนะครับผม มิ้มเกาะใหม่นะครับผม กี่วันถึงจะดีนะครับผม หรือว่าจะตีได้จะตัดได้นะครับผม มิ้มมันจะไวกว่าผึ้งนะครับผม เพราะว่ามันอาหารดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยมันเอานะครับ เอามากินนะครับผมเอามาสะสมน้ำหวานนะครับ มันก็เลยจะไวกว่าผึ้งสักหน่อยนึง 15-20 วันนะครับผม ตีได้นะครับ หรือถ้าไม่ค่อยมีน้ำก็ปล่อยให้แก่ไปรังมันนะครับผมแต่น้ำก็จะสะสมจนปิดตานะครับผม นั่นแหละครับจากเนี่ยทรงอย่างเงี้ยนะครับผม อีกประมาณ15 วันข้างหน้านะครับ เรามาดูก็มันจะเต็มนะครับ ส่วนน้ำก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ผมว่าจะเต็มหรือว่าจะไม่เต็มนะครับ แต่รังน่ะใช้ได้อยู่แล้วนะครับผม ส่วนผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งหลวงก็ 20-25 วันนะครับ ในหน้านี้เลยนะครับผมหน้าเดือน 4 เดือน 5หรือว่าหน้าหนาว หน้าฝนนะครับผม ตีได้นะครับ เพราะว่าอายุของมันก็เต็มรังประมาณ25 วันนี่มันจะเริ่มถอดนิดๆจะเริ่มถอดนิดๆตรงกลางนะฮะ แต่ถ้าเกสรไม่ค่อยมีไอตัวที่ออกมายังบินไม่แข็งแรงมันก็จะกินหัวน้ำถ้าพื้นที่ไม่ดีก็ฝ่อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้ที่ไหนก็น้ำดีครับผม เพราะว่าดอกไม้ยงไม้ใหญ่มันออกหมดนะฮะ ไปครับผม เจออีกแล้วครับผมห่างจากหลังสูงเมื่อกี้นะครับ ห่างมาเท่าไหร่เองครับผมประมาณสัก100 เมตรนะครับ อยู่กับข้างทางเลยนะอยู่ กกยูคาครับผม กิ่งยูคานะครับ กิ่งยูคาแห้งเนี่ยนะฮะหัวน้ำอูมดีนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน หลังเมื่อกี้มีแต่น้ำนะครับ ตัวไม่มีนะครับผม เดี๋ยวงานนี้ให้พี่มิวนะครับ เดี๋ยวจุดพอจุดปุ๊บหนูไปงี้นะหนูเป่าใส่นะ ระวังนะ
ต้นไหน
นะ โอ้ โหมานี่
เอาเนี่ยเดินมิมเล่นก่อนแล้วนะ
มาจุดนี้
ยังไม่ลงมาข้างล่างก่อน
มาแล้วแตกแล้วแตกแล้วเร็วเร็วเร็วแตกแล้วเร็วเร็วเร็ว
จุดจุด จุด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  จุดดิพ่อ
ต้อง
ไปก่อน
โดนควาย
ไม่ใส่หน้ากาก พอรีบเป่าอ่ะครบยังไม่ทำงานเลย
หนูระวังลูกไฟ
นี่เนี่ย
โอ้โหหัวน้ำใหญ่มากมิว มีดหนูมาป่ะ
ทำไม
กันไกลอะ
มีด้วยกันไกล
กันไกล
พ่อ
หัวน้ำโอเคอยู่ เป่าใส่อีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะแตกหนูขอน้ำแล้วกันยังไม่ปิดตานะครับแต่น้ำสวยมากเลย โอ้น้ำสุดยอดอ้วน
มันดีมันไม่ปิดตานะทำไม
โอ้โห
มองเดียว เพื่อความปลอดภัย
ทำไมอะ อ่อนนะครับแต่ต้องขอนะครับผมน้ำพอแล้วโอ้ยอย่าเอาไฟไปอย่างนั้นลูก
รู้แล้ว
ห้ามเด็ดขาดเลยเนี่ยนะครับผมน้ำอีกประมาณสัก 2-3 วันนะครับผมมันจะปิดตาสวย แล้วก็ที่ผมบอกว่า อันนี้เกาะประมาณสักอาทิตย์นึงได้นะครับผมเพราะว่าเริ่มหยอดไข่ขางคือตัวหนอนเล็กๆนะครับ ซึ่งเรามองตาเปล่านี่อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่พื้นที่ดีนะครับผมมันก็เลย โอ้โหน้ำ แหลมเลยฮะต้องขอกันเลยทีเดียวนะครับผม หลังนี้นะครับ หนูค่อยๆพลิกมาหน่อยหนู เห็นไหมครับน้ำหวานมันจะอยู่ในหลอดรูนะครับผม
โดนผมล่วงแล้ว
ซึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็ดอกไม้ไปครับผมหากันต่อนะฮะ ทางนั้นเลยครับผม น้ำผึ้ง น้ำมิ้มเดือน 4นะครับ